โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ภายใต้ชื่อกิจกรรม
ท ศ
1 ศูนย์การเรียนรู้
ของเรางามสง่า
1 โครงงาน one learning center one project
มีใจนักกีฬากล้าหา
รูปแบบการบริหารจัดการ Karen Model
ญ เรียนรู้แสนสนุกคู่วิชากา
ประกอบไปด้วยขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้
ร สืบสานวัฒนธรรมประจำใจ ฟ้าเขียวเกี่ยวรัดสมัครสมา
K Knowledge Transfer ขั้นตอนการถ่ายทอดความรู้
น
การจัดการความรู้
ฝึกฝนศิลปวิทยากา
โดยครูเป็นผู้ให้ความรู้
ร กล้าหาญภาคภูมิในใจ่ตนเอ
ในหัวข้อตางๆ ดังนี้
ง
1. ครูให้ความรู้เรื่อง
ซื่อสัตย์เสียสละและบากบั่น
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มุ่งไปมุ่งฝันก้าวไปเพื่อวันข้างหน้ามีความรู้เป็นเด็กดีเด็กมีวิชา
จากนั้นผู้อำนวยการให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้กับแต่ละศูนย์การเรียนรู้
หวังก้าวหน้าต้องหมั่นเรียนเพียรทำด
จากนั้นคุณครูในแต่ละศูนย์จะให้ความรู้เกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้ที่นักเรียนรับผิดชอบ
ี
และจากนั้นนักเรียน
ท
จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำโครงงานและการแปรรูปอาหาร
ศ ของเรางามสง่า มีใจ นักกีฬากล้าหา
ในแต่ละสัปดาห์หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้
ญ เรียนรู้แสนสนุกคู่วิชาการ
นักเรียนจะร่วมกันสรุปความรู้จากสิ่งที่ได้เรียนรู้
สืบสานวัฒนธรรมประจำใจ
A Action ขั้นตอนการปฏิบัติ
ฟ้าเขียวเกี่ยวรัดสมัครสมา น
นักเรียนร่วมกันวางแผนขั้นตอนการทำโครงงานของแต่ละศูนย์การเรียนรู้ทั้ง
ฝึกฝนศิลปวิทยากา ร กล้าหาญภาคภูมิในใจตนเอ
9 ศูนย์การเรียนรู้
ง
จากนั้นนักเรียนร่วมกันลงมือทำโครงงาน
ซื่อสัตย์เสียสละและบากบั่น มุ่งไปมุ่งฝันก้าวไปเพื่อวันข้างหน้า
ดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุก จัดทำโครงงานน้ำพริกปลาดุก
มีความรู้เป็นเด็กดีเด็กมีวิชา
ศูนย์การเรียนรู้การปลูกฝรั่งจัดทำโครงการน้ำฝรั่งสด
หวังก้าวหน้าต้องหมั่นเรียนเพียรทำดี
ศูนย์การเรียนรู้ 1 ห้องเรียน 1 ล้อแฟง
หวังก้าวหน้าต้องหมั่นเรียนเพียรทำด
จัดทำโครงงานน้ำฟักเขียว
ี
ศูนย์การเรียนรู้ 1 คน 1 ต้นกล้วย จัดทำโครงงานกล้วยฉาบน้ำตาล ศูนย์การเรียนรู้การปลูกแก้วมังกร จัดทำโครงงานสีผสมอาหารจากเปลือกแก้วมังกรปลอดสารพิษ
ท ศ ของเรางามสง่า
ศูนย์การเรียนรู้การเพาะเห็ด
มีใจนักกีฬากล้าหา
จัดทำโครงงานเห็ดเขย่า
ญ เรียนรู้แสนสนุกคู่วิชากา
ศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงปลากินพืช
ร
จัดทำโครงงานปลานิลสวรรค์ศูนย์การเรียนรู้
สืบสานวัฒนธรรมประจำใจ
1 ห้อง 1 แปลงผัก
ฟ้าเขียวเกี่ยวรัดสมัครสมา
จัดทำโครงงานพริกป่นผัดน้ำมัน
น
ศูนย์การเรียนรู้การปลูกมะนาวมะกรูดในยางรถยนต์
ฝึกฝนศิลปวิทยากา ร
จัดทำโครงงานน้ำผึ้งดองมะนาว
กล้าหาญภาคภูมิในใจตนเอง
R Reflect ขั้นตอนตริตรอง
ซื่อสัตย์เสียสละและบากบั่น มุ่งไปมุ่งฝันก้าวไปเพื่อวันข้างหน้า
นักเรียนร่วมกันจัดทำโครงงานเป็นเอกสารรูปเล่มตามขั้นตอนองค์ประกอบของการทำโครงงาน
มีความรู้เป็นเด็กดีเด็กมีวิชา
และสรุปผลความสำเร็จจากการทำโครงงาน
หวังก้าวหน้าต้องหมั่นเรียนเพียรทำดี
E. Extend Resource ขั้นตอนการขยายผล นักเรียนร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน
ท ส
และจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชนผู้ปกครองในกิจกรรม
ของเรางามสง่า มีใจนักกีฬากล้าหา
เปิดบ้านวิชาการบ้านท่าเสลา
ญ เรียนรู้แสน
One Learning Center One Project
สนุกคู่วิชาการ
N. Nature
สืบสานวัฒนธรรมประจำใจ
ขั้นตอนการปฏิบัติอย่างเป็นปกติเป็นธรรมชาติ
ฟ้าเขียวเกี่ยวรัดสมัครสมา
นักเรียนร่วมกันระดมสมอง การนำโครงงานไปใช้ในชีวิตประจำวัน
น ฝึกฝนศิลปวิทยาการ
และการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน
กล้าหาญภาคภูมิในใจตนเอ
อย่างเป็นปกติเป็นธรรมชาติ
ง ซื่อสัตย์เสียสละและบากบั่น มุ่งไปมุ่งฝันก้าวไปเพื่อวันข้างหน้า มีความรู้เป็นเด็กดีเด็กมีวิชา หวังก้าวหน้าต้องหมั่นเรียนเพียรทำดี หวังก้าวหน้าต้องหมั่นเรียนเพียรทำดี